จระเข้ยักษ์กินคน ตรวจเจอซากศพเต็มท้อง ในวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน ชายวัย หกสิบสอง ปีคนหนึ่งถูกจระเข้ลากลงน้ำ ในขณะที่เขากำลังพักผ่อนด้วยการจับปลากับภรรยาและลูกชายลูกสาวของเขา ในอุทยานแห่งชาติคาคาดู ขณะที่ชายคนนี้กำลังลงไปล้างถังในแม่น้ำ เขาก็ถูกดึงจากเรือโดยจระเข้น้ำเค็มตัวยักษ์ เนื่องจากในอุทยานแห่งชาติไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ทำให้ครอบครัวของเขาต้องขับรถนานถึงสองชั่วโมง เพื่อไปขอความช่วยเหลือ หลังจากเจ้าหน้าที่รักษาสัตว์ป่าได้ทำการค้นหาตลอดทั้งคืน เช้าวันต่อมาพวกเขาก็ได้ยิงจระเข้ขนาดยักษ์สองตัวเสียชีวิตในบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ จากการตรวจพนักงานพบซากศพมนุษย์ในจระเข้ตัวหนึ่ง ซึ่งมีขนาดยาวถึง สี่จุดเจ็ด เมตร หรือประมาณความยาวของรถซีดาน อุทยานแห่งชาติคาคาดูตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลีย และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักสำหรับความสวยงาม แต่ว่าอุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งจระเข้น้ำเค็มขนาดใหญ่ด้วย เหตุการณ์ในครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งที่สองที่เกิดจากการโจมตีของจระเข้ในอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งนี้